มาตรา สามสิบเอ็ด ในการตรวจเลือกคนเข้ากองประจำการนั้นถ้าผู้ที่ต้องเข้ากองประจำการเห็นว่าคณะกรรมการตรวจเลือกตัดสินไม่ถูกหรือไม่ยุติธรรมก็ให้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการชั้นสูงได้แต่ให้ส่งผู้นั้นเข้ากองประจำการก่อนจนกว่าจะได้รับคำตัดสินของคณะกรรมการชั้นสูง มาตรา สามสิบสอง ถ้าปรากฏว่าทหารกองเกินซึ่งมีอายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์และยังไม่ถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์ในปีที่จะเข้ารับราชการทหารกองประจำการไปทำมาหาเลี้ยงชีพในท้องที่อำเภออื่นและนายอำเภอท้องที่ที่เป็นภูมิลำเนาทหารได้ส่งหมายเรียกไปยังนายอำเภอท้องที่ที่ผู้นั้นไปอยู่มอบแทนให้เมื่อได้รับหมายเรียกแล้วแต่ไม่สามารถจะไปตามหมาย นั้นได้เพราะไม่มีค่าพาหนะหรือจะไปไม่ทันผู้นั้นต้องรีบชี้แจง ต่อนายอำเภอท้องที่ที่ไปอยู่เมื่อนายอำเภอท้องที่นั้นสอบสวนได้ความจริงก็ให้เข้ารับการตรวจเลือกพร้อมกับคนในอำเภอท้องที่ที่ไปอยู่แต่ถ้าไม่สามารถส่งเข้ารับการตรวจเลือกในอำเภอท้องที่นั้นได้ก็ให้นายอำเภอรีบจัดส่งผู้นั้นไปรับการตรวจเลือกยังอำเภอท้องที่ใกล้เคียงตามที่เห็นสมควรให้นายอำเภอท้องที่ที่รับเข้าตรวจเลือกแจ้งต่อนายอำเภอท้องที่ที่ออกหมายเรียก
มาตรา สามสิบสาม ทหารกองเกินที่หลีกเลี่ยงขัดขืนตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ถ้าไม่ขัดต่อการเป็นทหารกองประจำการก็ให้ส่งผู้นั้นเข้ารับราชการทหารกองประจำการในปีนั้นหรือปีถัดไปโดยไม่ให้จับสลาก
มาตรา สามสิบสี่ ทหารกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการผู้ใดจักต้องเริ่มเข้ารับราชการทหารกองประจำการเมื่อใดให้นายอำเภอท้องที่ที่รับเข้าตรวจเลือกเป็นผู้กำหนด และให้นายอำเภอออกหมายนัด เพื่อให้ทหารกองเกินผู้นั้นมาณที่อำเภอท้องที่ตามที่ได้กำหนดไว้นั้น เพื่อเข้ารับราชการทหารกองประจำการถ้าทหารกองเกินผู้นั้นไม่มาตามนัดให้ถือว่าหลีกเลี่ยงขัดขืน
มาตรา สามสิบห้า ทหารกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการเมื่อเริ่มเข้ารับราชการทหารกองประจำการเมื่อใดให้รีบขึ้นทะเบียนกองประจำการ โดยไม่ชักช้าทหารกองประจำการต้องรับราชการประจำอยู่ในหน่วยทหารตามที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารจะกำหนดให้
มาตรา สามสิบหก ทหารกองเกินหรือทหารกองหนุนมีหน้าที่เข้ารับราชการทหารในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมและในการระดมพลกระทรวงกลาโหมมีอำนาจกำหนดให้ทำการเรียกพลเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมตามที่เห็นสมควรส่วนการระดมพลให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกาการเรียกเข้ารับ ราชการทหารตามวรรคหนึ่งให้กระทรวงกลาโหมเป็นผู้จัดเตรียมและอำนวยการ และให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดำเนินการเรียกและส่งทหารเข้ารับราชการตามความประสงค์ของกระทรวงกลาโหมการผ่อนผันไม่ต้องเรียกหรือไม่ต้องเข้ารับราชการทหารตามมาตรานี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง
กฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบเก้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สามสิบหก แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ สองร้อยยี่สิบหก ลงวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ข้อ หนึ่ง ให้ยกเลิกวงเล็บหนึ่งกฎกระทรวงฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วงเล็บสองกฎกระทรวงฉบับที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อ สอง ทหารกองเกินหรือทหารกองหนุนซึ่งได้รับการผ่อนผันไม่ต้องเรียกเข้ารับราชการทหารในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมคือวงเล็บหนึ่งพระภิกษุสามเณรวงเล็บสองนักบวชในพระพุทธศาสนาแห่งนิกายจีนหรือยวนวงเล็บสามนักบวชศาสนาอื่นซึ่งมีหน้าที่ประจำในกิจของศาสนาและไม่เรียกเข้ารับราชการทหารกองประจำการในยามปกติตามกฎกระทรวงที่ออกตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บสองวงเล็บสี่ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐวงเล็บห้าบุคคล ซึ่งอยู่ในระหว่างการฝึกวิชาทหารตามหลักสูตรที่กระทรวงกลาโหมกำหนดตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร